ยกหน่อยยกหน่อยเร็วยกหน่อยเร็ว
นะโหได้
เดี๋ยวค่อยถึงฝั่งแล้วค่อยกดใหม่
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับกับบอลอีกเช่นเคยวันนี้ก็มากันอยู่ที่นะฮะเอ๊ะวันนี้วันอะไรวะพุธเฮ้ยไม่ใช่ช่างเถอะวันนี้ครับในช่วงเวลาวันสงกรานต์นะครับเราก็จะไปเที่ยวกันครับกับ the gang อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู the gang นี่เรามีช่างกล้องคนใหม่แนะนำ นี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อเอค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นช่างกล้องคนใหม่นะครับที่จะมาอยู่ช่องเรานั่นเองนะไปเดี๋ยวไปดู the gang กันดีกว่านี่ไปดู the gang
ไปแล้วก่อนนะ
ไปไหนไปไหนนี่ไปไหน
ไปเชียงใหม่ครับ
ไปเลยไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลย
อ๋อไปหัวหิน
ไปหัวหินไปหัวหินเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะพาไปไหนกันต่อ นะเอาโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับไปหัวหินกันไป ครับตอนนี้บอกก็ได้ถึงที่บ้านพักแล้วนะครับที่ได้จองไว้นะครับก็คือมา the gang นะครับแต่ the gang บางส่วนก็ไม่ได้มานะครับก็น่าเสียดายนะครับที่มากันครบไม่ครบแก๊งนั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาเท่าที่มาได้นะครับบรรยากาศในบ้านนะครับเราก็ให้เห็น footage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรบ้างบางส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะ พา ไปเขาเรียกว่าอะไรพาไปหาสาวๆถ่ายรูปกันริมชายหาด
เฮ้ยไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ ทำไมต้องไปหาสาวๆเนี่ย
อันนี้คือโปรแกรมนะครับแต่จริงๆจะมีโปรแกรมหลายอย่างนะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามได้เลยนะครับว่าเราจะพาไปไหนกันบ้างนะครับตอนนี้ที่มาถึงนะก็อากาศนะครับก็ไม่ร้อนมากนะ
ร้อนร้อน ร้อน
อ๋อเหรอนี่มีพักพวกทักมาถามว่าสรุปไปไหนกันจะมีผู้คนตามมาหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสาวๆแล้วเดี๋ยวเอามาแปะให้ดูว่าการถ่ายรูปเนี่ยนะว่าสวยขนาดไหนนะครับเอาเดี๋ยวเราถ่ายรูปในบ้านก่อนนะโอเคไป
ไร
นี่เดี๋ยวเราจะรอเขานะครับให้เขาเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ้ย ช่างกล้องเลยเขาเรียกมือกล้องใส่ชุดเซ็กซี่ขนาดไหนเดี๋ยวรอดูไป เฮ้ยมือกล้องอีกคนนี่มือกล้อง
มือกล้องเยอะเนาะ มือกล้องเยอะ
มือกล้องเยอะชิบหายเดี๋ยววันนี้นะครับก็มีปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปจะ ติดเหลืองนะฮะใช่ไหม
บิน
นะเดี๋ยวเรารอน้องเอกันดีกว่าน้องเอนะครับช่างกล้องของเราเฮ้ยจะใส่ชุดสวยๆขนาดไหน โอเค
โอ้โห เปียกเนี่ย
โอ้โห
Work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
นี่เนี่ยมีคอนเทนต์นะครับผมกับเต้ยจะแข่งสนุกกันใครแพ้ต้องใส่บิกินี่มาถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำตรงนี้รอดู
รับคำท้าพี่บอลเปล่า
รับคำท้าครับ
อ่ะจัดไป
เอาไปจุ๊บ
เปิดก่อน กติกานะครับคือแค่นับเม็ดเท่านั้นนะครับไม่ต้องนับแต้มนับเม็ดเอาไวๆ มา4 เม็ดแล้วเพื่อน ดู น่าจริง มั่วชิบหาย ก็ไม่อยากแกล้งน้องนะแต่น้องมันแทงจ้อ ถือว่าอ่อยให้หน่อย ยังอยู่ เห็นไหม โอ้ เฮ้ยโอ้โห ก็ถือว่ายังไม่เข้าแหละ เฮ้ยยังไม่ เฮ้ยลงเฮ้ยโอ้ลงมาพี่เฮ้ยไม่ลง โอ้ย กระเด็นขึ้นมา ไปเปลี่ยนชุดรอเรามาอยู่ เรามาดูไอ้เตยใส่ชุดบิกินี่กันดีกว่าเนี่ย ดีเลย เอาอันนี้มึงเอาไปใส่ในห้องน้ำ
เด็กๆใจแตกพี่เด็กๆใจแตก เด็กๆมันต้องใส่เกงในมันเกงในมันล้นอ่ะ มันสภาพเลยกู
มันก็ไม่อายใช่ไหม เดี๋ยวเราจะหาคนที่ไม่กินเหล้ามาเล่นสนุกกับเราแล้วให้เขากินเหล้าคืนนี้ นี่เดี๋ยวเอาเปล่า รับคำท้าเปล่า
เอาเลยไก่อ่อน
เฮ้ย เอางี้ดีกว่านับเม็ดกินเหล้าคืนนี้วอดก้า
วันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไป
ตัดภาพไป
ตัดภาพไป เราจากเมื่อคืนนะครับที่ภาพตัดไปสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะอ่ะไม่เป็นไรฮะแล้ววันนี้เราจะพาไปตกหมึกกันหมึกเยอะป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวง
ฮะไปเดี๋ยวเราพาไปลงเรือไปตกหมึกกันดีกว่าดูแล้วนะครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะไป เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงกันที่ท่าเรือนะครับเฟอร์รี่นะครับหัวหินพัทยาแล้วนะก็อยู่ตรงเชิงเขาตะเกียบพอดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าหันหน้าออกทะเลนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวา
ภูเขา
ของเขาตะเกียบนี่คือลูกนี้นะครับนี่เขาตะเกียบเรือน่าจะพร้อมแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้ว
ลงเรือนี่ใช้น้ำพริกวะ
ฮะก็ฮะ
น้ำพริกลงเรือไง
มุกห้าเฮ้ ไปเดี๋ยว มันสดมาก นะครับแต่ว่ามันสดมาก
มันใหญ่ไปปะตัวมันใหญ่
ใต้กลางเรือ
อร่อยมาก สดมาก อันนี้ตาซิมิ เนื้อแน่นมาก ใครเอาใครเอา
พี่บอลเอาเปล่า
โทษเอา
เสือกู
หมดเลย
เป็นไงเป็นไง เลยนี่เลยใช่ไหมไหนลองนะโชว์ เป็นไง นี่อยู่ฝั่งกันอยู่หน้าเขาตะเกียบพอดีเลยนะครับ ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ให้เราตกหมึกอย่างเดียวนะครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นดำน้ำอะไรพวกนี้นะครับจิปาถะนะครับมีข่าวสปีดโบ๊ทด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็ ยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับเดี๋ยวลองละย้าย location ดูนะครับจะตกได้เยอะไหมนะครับตอนนี้เรือคงเคงมั้ง ตอนนี้ไม่ได้เมาเหล้านะเมาเรือไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งชายหาดดีกว่า เราไปนั่งชายหาดกันต่อ
ไปเล่นเจ็ตสกี
ไปเล่นเจ็ตสกี
แว่นตาใคร
นี่เราก็อยู่ที่นะครับชายหาดหัวหินนะฮะอันนี้จะเป็นทางเข้าโซนทางเข้าเนี่ยก็จะมีของขายนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งของกินนะครับ ของใช้เบ็ดเตล็ดนะครับพวกอุปกรณ์สร้อยต่างๆนะครับรองเท้านะครับห่วงยางนะครับเสื้อผ้าเต็มไปหมด ก็เดินมานี่แบบว่าเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวเราเดินออกไปทะลุไปชายหาดเมื่อกี้เราอยู่กันที่หาดตะเกียบนะครับ ตรงหาดตะเกียบเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เราก็เลยแบบไปเปลี่ยนมาตรงที่คนเยอะๆดีกว่านะครับ จะได้ดูมี
อะไร
อะไรให้คนดูด้วยนะครับ
มีอะไรให้ลุ้นดิ
มีอะไรให้ลุ้นใช่
โควิดอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อก็นะครับก็เป็นช่วงหน้าร้อนเมษายนนะครับก็วันหยุดพักผ่อนนะครับ ตรงกับช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ คนก็จะหลั่งไหลนะครับ มาหาที่ นิดหนึ่งนะครับ ยิงก่อนก็ได้ ก็มันนั้นเรียบร้อยนะครับ ก็ขอถ่ายรูปนะครับไปเรียบร้อย
อยากเล่นเจ็ตสกีแล้วอะแต่มันแพงอะ
อยากเล่น แต่น้องแพรนะอยากเล่นมากเลยนะครับอ่ะโอเคไป
อยากขับอะ
อยากขับใช่ไหม อยากขับเดี๋ยวจัดให้ไป <laughs> เป็นไง
สนุกมากแต่ว่าไม่แรงเลยไม่ค่อยซิ่งเลยคนขับอุตส่าห์เตรียมตัวเกาะอย่างดีใช่
คนขับเหรอ เขาบอกว่าไม่ซิ่งเลยแล้วอ่ะ
โอ้ข้างหลังง่าย โอ้จะกดจะอยากจะกดจะตายอะค่ะ
เอาไปแล้วดูคู่นั้นแม่งไปแล้วไปแล้ว
เครื่องมันสอง
อาจารย์เครื่องพันสองแฮะ
ขับเหมือนเต่า
ขับมาต่อ
เครื่อง700ขับเหมือนเครื่องบินเลย
ไปแล้ว
สนุกดีก็ทอนให้
อ่อนให้
ปกติคลื่นมันแรงไงมันเย็นแล้ว
มาวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรเดี๋ยวเรากลับไปหาอะไรทานนะครับเดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศริมชายหาดหัวหินนะครับว่าสถานที่ของริมชายหาดมีอะไรบ้างนะครับโอ้แต่ผมว่า สวยนะดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับก็จะมีไฟนะครับ LED นะครับสีเขียวนะที่อยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นตกหมึกตกกุ้งนะก็เหมือนที่เราไปตกกันมาช่วงตอนสายๆบ่ายๆนะครับอันนั้นก็ตกได้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีกุ้งนะครับก็จะมีกุ้งด้วยนะครับใครจะมาขอให้หาข้อมูลนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะพลาดของดีราคาถูกได้นะครับอย่างกับผมเนี่ยรีบจองเลยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับต้องมีแผนนิดนึงถ้าไม่มีแผนนะครับอาจจะเจอของไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแต่ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินกันต่อเนี่ยเดี๋ยวพาดูบรรยากาศของชายหาดหัวหินดีกว่าว่าสวยขนาดไหน ไป ก็สรุปก็ไม่ได้ไปหาอะไรกินมาจบกันกินที่บ้านแต่ก็ของทะเลเต็มเลย ก็ซัดกันเรียบไปหมดแล้ว
ปลาทะเลเอ้ยใกล้ทะเล
ไก่ทะเล
มา
ไก่ทะเลมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงพี่ไก่ทะเลไก่ทะเลหน้าตาเป็นไง
ไม่เตรียมกันไว้ก่อนเลย
พี่
ไปต่อไม่เป็น
ผมพาไปดูปลาตกได้ที่ทะเลวันนี้ปลานิลขังอยู่ข้างหลังบ้าน
มึงตกปลานิลในทะเลด้วยนะ โอ้ยเหี้ยสำหรับวันนี้นะครับก็ทำกิจกรรมพอสนุกสนานพอสมควรนะครับก็ เป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรต่อก็รอติดตามมาได้เลยไงวันนี้ขออนุญาตนะครับ ลาไปนอนก่อนแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ เอาละครับวันนี้ก็ตอนเช้ากันแล้ว ตื่นมาก็นะครับก็หล่อเลยเห็นไหม ตื่นมาก็หล่อเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูองค์หลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่นะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดเครือวัน ใช่ป่ะ คุณคุ้นอยู่วัดเครือวันใช่ป่ะเอาละ วัดอะไรวะพี่ วัดห้วยมงคลนะครับจังหวัด ก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะครับก็ต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปทำบุญกันดีกว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปที่วัดกันดีกว่าไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ เฮ้ยรีบจังอ่ะไป ถึงกันที่วัดห้วยมงคลแล้วตอนนี้โอ้โหบรรยากาศร้อนมากๆร้อนไหมเต้ย
ร้อนถึงไข่เลยพี่
มึงนี่ลงล่างตลอดเลยมึงขึ้นบนบ้างก็ได้
อ๋อ
นะไปฮะเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในดีกว่านะครับว่าช่วงสงกรานต์น่าจะคนหนาแน่นพอสมควรนะครับมาก็ระมัดระวังนะครับอย่าเดินอัด เบียดเสียดอัดเยียดนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันด้านในดีกว่าไปครับตามบอลมาเลย ก่อนที่ว่าเราจะขึ้นไปสักการะหลวงปู่ทวดนะครับเราขอสักการะพระท่านเทพก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ขึ้นไปไหว้หลวงปู่ทวดด้านบนนะครับไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์น่าศรัทธามากเลยนะครับใครที่ว่า ผ่านไปผ่านมานะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ลองแวะเข้ามานะครับวัดห้วยมงคลนะครับนี่ด้านขวา นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปกราบสักการะนะครับหลวงปู่ทวดสักนิดนึงนะครับครับ ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ เอาละก่อนที่จะจากลากันไปเราก็เดี๋ยวพาไปหาดูบรรยากาศสวยๆนะครับกับคาเฟ่ที่เรากำลังจะไปนะครับอยู่ทางกับบ้านเราพอดีนะครับก็ที่วัดห้วยมงคลนะครับก็ไม่ได้มีนะครับแค่หลวงปู่ทวดนะครับอย่างเดียวนะครับก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ยังมีท้าวรูปทรงม้านะครับ ประมาณนั้นแล้วก็มีสถานที่อีกหลายจุดเลยนะครับที่ผมเดินผ่านเข้ามานะครับสวยครับเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนนะครับแล้วก็ครอบครัวชอบสายบุญนะครับนักบุญสายมูนะครับมากันได้ลองมาดูโอเค ไป ตามมาเลยครับ ช่างกล้องทำอะไรครับ
กำลังไป
หิวครับ หิวครับหิวครับลูกกำลังหิวเลย
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ River นะฮะช่างกล้อง
ไม่ได้อ่านค่ะมาอย่างเดียว ลืมดู
เดี๋ยวนะ ทีมงานไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ลืมดู
River of Love Cafe นั่นเองนะครับก็เขาเรียกว่าสายธารแห่งรักเหรออะไรนะเมื่อกี้อ่านมันผ่าน
สายธารแห่งรักค่ะ
เอ้ยก็ประมาณว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับด้านล่างก็จะมีเป็นลำธารนะครับโหน้ำนี่ใสนิ้งเลยนะก็จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟเพื่อที่จะมาพักผ่อนนะครับแบบเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าจะเป็นสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้นะ hang out ใช่ป่ะ
อืม ใช่ค่ะ สนุกปาร์ตี้ใช่
นะ สนุก ชอบ นี่ช่างกล้องที่เตรียมพร้อมจะโดดน้ำเลยฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับที่สุพรรณแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับบรรยากาศสวยๆ ที่ติดตามนะครับพวกเราไปนะครับในทุกๆที่นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะ on นะครับ on คลิปอังคารศุกร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไป ทานอะไรอร่อยในคาเฟ่ของสายธารแห่งรัก พูดยากจริงๆโอเคนะเดี๋ยวขอไปหาอะไรทานแล้วก็เดินทางกลับนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า